ก็สวัสดีครับสมาชิกยุกงทุกท่านนะครับ พบกับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปของวันอาทิตย์ ที่หกนะครับผมตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่ม ก็สำหรับฟุตบอลค่ำคืนวันนี้เลยนะครับผมมา ดูกันเลย นะครับ ว่า จะมีคู่ไหนบ้างเป็นคู่ที่น่าสนใจนะครับ ผมขอย้ำเป็นคู่ที่น่าสนใจนะครับผม เอ่อก็ เอาไปวิเคราะห์ด้วยตัวเองบ้างด้วยนะครับผมตอนฟุตบอลช่วงนี้ก็ถือว่าพลิกผันกันเยอะมากเลยนะครับผม คู่แรกเลยนะครับผมรอบสี่ทุ่มสิบห้านาทีลาลิก้าสเปนนะครับผมระหว่างเซบีย่าเจอกับแอตเลติโกมาดริดนะครับผม ก็คู่นี้ก็ออกราคามาเสมอๆนะครับผมก็เปรียบจากค่า หนึ่ง เอ็กซ์ สอง แล้วก็ เซบีย่านะครับก็ เหนือกว่าตรงที่อยู่ในบ้านนะแต่ ค่า หนึ่ง เอ็กซ์ สอง ก็คือเหนือกว่านิดนึงนะครับผมแค่สิบจุดนะครับแต่ผม กลับมองที่แอตเลติโกมาดริดนะครับ ก็คือความดุดันและความ ความทนนะครับผมความดุนะครับผม ก็มีเพียบพร้อมนะครับก็พอๆกันทั้งคู่ครับแต่ผมเชื่อความคมของแอตมาดริดนะครับว่าจะชนะเซบีย่าได้ในราคาเสมอนะครับผม อืม คู่ที่สองเห็นจะเป็นรอบห้าทุ่มครึ่งนะครับเป็นสเปนดิวิชั่นสองนะครับผม ก็ระหว่างเดปอร์ติโบนะครับลาคอรุญญาเจอกับลูโก้ ลาคอรุญญานะครับผมก็ฟาบ้านกับความไปต่ออยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับผมเปรียบค่า หนึ่ง เอ็กซ์ สอง แล้วก็ สมบูรณ์และตามคอนเซปต์เลยนะครับค่า หนึ่ง เอ็กซ์ สอง แบบนี้ไม่ค่อยเห็นบ่อยๆนะครับผมก็มองไปที่ เดปอร์ติโบนะครับผมลาคอรุญญาที่ชนะราคาต่อที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับผม <coughs> คู่อ่า ถือว่าเป็นคู่สุดท้าย ก็แล้วกันนะรอบเที่ยงคืนครึ่งนะครับผมเป็นลาลิก้าสเปนระหว่าง เรอัลมาดริดนะครับผมเจอกับ เรอัลโซเซดัดนะครับผม เรอัลมาดริดนะครับผมก็ฟอร์บัตกับความไปต่ออยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับผม ก็ผมก็ยังมองไปที่เรอัลมาดริดนะครับที่ชนะราคาต่อที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับผมมองจากค่า หนึ่ง เอ็กซ์ สอง แล้วก็ถือว่าจัดว่าสมบูรณ์เลยนะครับ <coughs> อ่า ก็ น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ นะ ทั้งหมดก็สามคู่นะครับผมสามคู่ก็มี แอตมาดริดนะครับแล้วก็ เดปอร์ติโวลาคอรุญญาแล้วก็มี เรอัลมาดริดนะครับผม <coughs> สำหรับค่ำคืนนี้ชอบตัวไหนมากที่สุดหรอ ผมชอบเรอัลมาดริดครับ ที่ชนะราคาต่อที่ลูกควบลูกครึ่งฮะ ค่า X ถูกดีดออกเลยนะครับถูกดีดออก ครับถ้าเปรียบเทียบกับเดปอร์ติโบก็ ก็ก็พอกันเลยครับแต่อันนี้ก็ดีดออกไปขึ้นสูงครับแสดงว่าคืนนี้ เรอัลมาดริดกระหน่ำแน่นอนครับผม ไม่ดีขาดเลยละครับนะ ไม่แพ้หรอกคืนนี้ผมเชื่อ ก็ทั้งหมดก็มีเท่านี้ครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการหาฟุตบอลที่น่าสนใจในครั้งหน้าด้วยนะครับ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านครับผม